سورة العلق.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
จงอ่านด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิด ทรงให้บังเกิดมนุษย์จากก้อนเลือด
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
จงอ่านเถิดและพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่ง ผู้ทรงสอนการใช้ปากกา ผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้
كلا إن الإنسان ليطغى.
ไม่ใช่เช่นนั้นแท้จริงมนุษย์นั้นย่อมจะละเมิดขอบเขต
أن رآه استغنى.
เนื่องเพราะเขาคิดว่าเขาพอเพียงแล้ว
إن إلى ربك الرجعى.
แท้จริงยังพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นคือการกลับไป
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
เจ้าเห็นแล้วไม่ใช่หรือผู้ที่คอยขัดขวางบ่าวคนหนึ่งเมื่อเขากำลังละหมาด
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
เจ้าคิดบ้างไหมว่าหากบ่าวผู้นั้นอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง หรือเขาได้ใช้ให้ผู้คนมีความยำเกรง
أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
เจ้าคิดบ้างไหมว่าหากเขาปฏิเสธและผินหลังให้ เขาไม่รู้ดอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงเห็น
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
ไม่ใช่เช่นนั้นถ้าเขายังไม่หยุดยั้งเราจะจิกเขาที่ขม่อมอย่างแน่นอน
ناصية كاذبة خاطئة.
ขม่อมที่โกหกที่ประพฤติชั่ว
فليدع ناديه سندع الزبانية.
แล้วให้เขาเรียกที่ประชุมของเขา เราก็จะเรียกผู้คุมนรก
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
ไม่ใช่เช่นนั้นเจ้าอย่าได้เชื่อฟังมันแต่จงสุญูดและเข้าใกล้อัลลอฮ์เถิด